เมย์ ปทิดาตอบแล้วหลังโดนทักเรื่องท้องค่ะ ก็ต้องออกมาชี้แจงเป็นการด่วนเลยล่ะค่ะสำหรับนักแสดงและผู้จัดละครสาวสวยอย่างเมย์ ปทิดาภรรยาของพิธีกรหนุ่มคนดังอย่างหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย เพราะหลังจากไปร่วมงานแต่งของเมย์พิชญ์นาฏและไฮโซบิ๊กพี่เอศุภชัยก็ได้ออกมาเผยภาพที่ได้ถ่ายร่วมกับเมย์ ปทิดา ซึ่งงานนี้ทำเอาแฟนๆแห่ทักเป็นเสียงเดียวกันเลยถามว่าตั้งท้องลูกคนที่สองหรือไม่ ล่าสุดเมย์จึงต้องออกมาแจ้งว่าไม่ได้ท้องค่ะ แต่อาจจะเป็นเพราะอะไรในตอนนั้นไปอ่านกันเลยดีกว่า คนทักกันมาเยอะมากว่าท้องไหมบอกเลยนะคะว่าเมย์ไม่ได้ท้อง เห็นคลิปนี้ที่พี่เอศุภชัยลง โซเชียลก็ตกใจเช่นกันค่ะ ว่าใช้เทคนิคอะไรเสกเด็กเข้าท้องเมย์ได้ขนาดนี้เลยเหรอ อีพี่เอท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยค่ะว่าพี่เอแอบบีบหุ่นตัวเองแรงไปไหมคะ โอ้ยรู้เลยว่าแกงเมเมค่ะ แกงหม้อใหญ่ด้วยไทย TikTok คือขึ้น feed เต็มเลยค่ะ เพิ่งไปขอคลิปนี้ ตอนแรกก็แอบตกใจว่าเอ คุณเมย์มี baby เพิ่มไหมนะ อ่านคอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยค่ะ ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาแฟนๆคอมเมนต์สนั่นเลยค่ะ เพราะโดนพี่เอแกล้งแรงมากนั่นเองค่ะ ซึ่งก็เชื่อว่าคนที่ได้เห็นภาพนี้ตอนแรกก็คงต้องคิดเหมือนกัน แต่สรุปว่ายังไม่ได้ท้องค่ะ ยังไม่ต้องร่วมแสดงความยินดีกับคุณแม่ค่ะ